เอาพอตะลมเตียงก็ได้นะนี่พอตะลมเตียงนี่ก็ได้นี่
แม่นน้อยๆก็เอาเนาะ
เอาจากหา
บ่สีบ่ทาน พอมีมันอยู่
เรามีบ่อนอยู่แห้งตอนนี้
อืม
เขาไล่หนีอยู่หั่นไปอยู่ไสก็ได้เขาว่าคนบ่คือหมู่แล้วเขาไล่หนี
อืม คนบ่คือหมู่อะไรนี่ ให้
ตั้งไล่ ตั้งบ่ให้กันอยู่ค่อยบ่รู้เรื่องนี้ค่อยบ่ได้ได้ถามเขา
โยก็บ่ทันฮู้จังได๋นี่
แต่ว่าเจ้าบ่น้อยใจไปก่อนเนาะ
เออน้อยแล้วของอะไรนี่ เขายันคอยเฮ็ดวัดเว้าเนี่ยคอยเขายันคอยเฮ็ดเป็นร้อยหมดขายก็มีผู้ซื้อบัดนี้สิบ่เฮินใส่ก็บ่ได้ยันผัวเขาบ่แล้วเว้าว่า ก็แน่นอนแล้วเขาบ่มีเนาะมาอยู่นี่บัดนี้เขาสิเขาสิถามยพ่อก่อนเพิ่นสิว่าว่าใดจะได้เฮ็ดหยังทำหยังบ่เว้านำเพิ่นบ่สิเสียใจข้อยอีกอ่ะ ต้องถามเพิ่นเบิ่งก่อน ว่า เฮ็ดหยังก็บ่คือเห็นใจข้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิว่าแนวนั้นบ่ถามบ่เว้าว่านำนะ ต้องถามก่อน เห็นหยังก็ให้เพิ่นรู้ใจเฮาก่อนเห็นใจเฮาก่อนเว้าก่อนนะจังว่า
อืมอืม
ข้อยจะว่าขอชีวิตนำอยู่อีกนำบ้านนำเมืองนำอ้ายน้องอีกไปสิบ่ได้บ่เป็นกันเนาะอะไร มันเกินมัน ว่าเจ้าเว้าเนี่ยเกินบ่าวเอ้ย
เป็นเลเวลบ่
เออ บ่ซ้ำมันแตงอ่อนเฮ็ดไปมาแล้วบ่ซ้ำแตงอ่อน เออแตงอ่อนแล้วยังมีมันอยู่เด้ ข้อยบ่ได้มีหยังอยู่นี่ข้อยนี่อีก
อืม
ข้อยมันคนสุดแล้วเขาย่านข้อยเฮ็ดเป็นร้อยนะ นั่นคือการบ่สิมาหยังบ่ค่อยหนีไปมาหยังเนี่ย นั่นละ เดี๋ยวนี้วันนี้กินข้าวอีกแล้วเออมันก็ซ้ำอีกแล้วนี่ รถบ่มีวันสว่างนะข้อยนะ อืม
จัดหนึ่งตับแน่นึง
อืมอืมย่านนิดหนึ่งไปนิดหนึ่งย่านนิดหนึ่งไปนิดหนึ่งแล้วบ่มีสว่างสว่าง อืม เรามีหมวดก่อนม่วนหมู่จักเทื่อ อืมบ่มีสว่างสว่างเออ
สิใครแน่ อีก
สิใครแน่มันมาสิใครแน่มันมานะ
สิใคร แค่แน่มาอีก อ๋อ
อ่าก็สิใครแน่แล้วแต่เจ้ามาให้ความกำลังใจนี่เอาอีกแล้วมันนี่นะ มันเกิบประเทศอีกว่านี่อ่า เราหลายอันหลายอย่างเขาบ่มีหมู่เอาซ้ำ
ขโมยอย่างที่ อืม
หลายอันหลายอย่างครบ
เขาลักเกิบจะบ่
ก็บ่ทันว่าว่ารักมันบ่เห็น บ่ทันว่าบ่ทันบ่ได้รักหรอกเห็นมันเห็นมันมาก็เห็นมันถือแล้วก็ย่าบ่ว่าอย่างนั้นให้มันซะ มันก็บ่มี ถือตรงนี้แหละ อ่า มันยังสิจังกว่านี้ยังค่อยเว้าอยู่ค่อยนี่
เกิบก็เสีย
ยังสิจังกว่านี้นะนี่ อืม
ไม่ได้เขาสิถอดไฟบ่
นี่แม่นกับมึง
เจ้าใต้อยู่ว่าไฟถูกไหม
โอ้ขึ้นใต้ขึ้นบ่ใต้ใต้กับใต้ระยะไม่นจะรอ ปิดระบบไฟ อย่างนี้แล้วว่ะเนี่ย มันไม่มาเปิดไฟแต่ปิดระบบไฟมันว่า ไฟใช่ใช่มี มีแต่นี่แน่หรอก มันบ่จบจากคนนะมันมีผู้สงสารเราจากคนนะ มีคนใส่ร้าย อืม
อืม
มีแต่เจ้านี่กับไอ้ตูน กับไอ้มิโซ
อยู่ยากเนาะ
แล้วพ่อ
อืม
อยู่ยากนอนยากกินยากหมดก่อนก็หมดเลย จังไหม
จัง
อยู่จังเขาก็นี่
เห็นอะไรก็มีแต่แนวยาก
เออกันจะไปอยู่เถียงนะเขาเขาก็จะไปอยู่อีก
ๆห่วย
เออ
ไปอยู่ชุมชีชุมหาเขาก็ว่าห่วย
เออ กันจะเอาผ้านี่ไปนอนตามป่าตามดงนี่เขาจะว่าเขาเป็นบ้าบ้านี่ตื้มไปอีกโอ้ยขอน้ำลายแล้วไปบ่ได้
สิไปนอน ไปนอนกลางเดินกลางป่ากลางเดินกลางหยังนี่ห่วย
เออไปบ่ได้เออ เออไปบ่ได้เขาว่าเขาเป็นบ้าเขาบ่บ่ใจเขาบ่ได้เป็นแบบนั้น
เติม อืม
นะ ใจเขาเป็นยังเที่ยงอยู่บ่ได้กินเหล้าเมาสุรา
หมู่มันให้ชีว่านักกว่าไปนั่นแล้วไปได้
เออหมู่มันจะว่าแล้วเห็นหมอไปได้เด้
ไปหอบไปพุ่นดิ
นอนก็ จะได้เขาจะว่าอยู่เมืองเด้อ เออท่านหมอมาช่วยนอนอยู่ให้อยู่หน้าได้บ่วะ นี่
อุ้มพาหอบไปนอนพุ่นดิหอบไปนอน้พี่
โอ ยยอมยอมยอมขอน้ำหลาย อืมไปบ่ได้น้ำ ไปบ่ได้น้ำแล้ว
กลับมายังนะ
มาหาบักนั้น
ผมมาร้องเพลงอ้างแล้ว
อืม
อืม
ถ่ายคลิปท่านหมอ
อืม ไปเลย ไปเลย
บ่ได้ว่าน้ำเจ้าเลยฮะ
แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ มาหาหมู่มันแล้ว แล้วว่า โอ้ เมียแห้งที่สมน้ำหน้ากินพายพกไปตามป่าเนาะบ่าวเนาะ
อืม
อืม อืม จ้าเบิดโลกอันนี้บ้านเลย ไปพ ถือผ้าห่มนี่ไปนอนตามป่านี่ซาเบิดโลกอันนี้ซาเบิดบ้านนี่บ้านนี่ มีแต่เขาจะบอกลูกบอกเมียเขาว่าลูกเต้าเขามาเด้ออย่างไรเขาจะว่าแล้ว
อืม
พี่บ้าไปแล้วแล้วโอ้ยพอน้ำ
อืม
เวลาไปบ่ได้
เดี๋ยวพี่บ่าวหอบไปพุ่นอีกแล้วติ
อืมอืมอืมไปบ่ได้ห่อห่อนี่โอ้ พอน้ำ ตัดสินใจนะจ้า ไปบ่ได้ อืม ไปบ่รอด ไปน้ำบ่ได้ อืม
ไปนำบ่ได้เลยป่านนี้
ไปนำบ่ได้ไป เอาผ้าห่มไปนอนตามป่าโอ้ย เอ๊ะ มันเดี๋ยวนี้ก็ลักลี่หมู่พอแห้งแล้ว
หมูเห็นในป่าหมูให้ชี ว้าวอีกแล้วเนาะ
มาว่าเขาก็ย่าน
มันมาแล้วติ
ย่านอืมมันมาแล้วมันเป็นบ้าแล้วเราแล้วบาดเลยครับว่าแล้วว่าเขาบนมันลง เป็นบ้าแล้วเราแล้วหัน
อืม
หาปัจจัยหาปัจจัยเที่ยงอยู่ว่ามันปัจจัยเฮ็ดว่านั่นนะ อืม
สิบ่มีดิพวกคนสงสารเจ้านะ
นั่งแล้วเอาแต่บุญนะ อืม เอาแต่บุญเขา
บ่ได้แบบว่าชาวบ้านชาวเมืองนี่เขาสิบ่มีอยู่บ่ว่า
บ่มีบ่มีบ่มี
คิดว่านะชาวบ้านชาวเมืองนี่สิบ่มีคนสงสารสมมุติว่าเจ้าบ่มีบ่อยู่ที่เขาจะว่าเออ
อืม อืม บ่มี
มาอยู่ดินเฮานี่นะมาผัก
ไปอยู่ใช้เขาเขาไปอยู่ใช้เขาเขามาอยู่เขาย่านเขาเห็นวันนี้อย่างว่าเพราะว่ามันคนสุดเลยหนึ่งคนสุดแล้วบ่มีพี่อย่าง
อย่างกันอย่างซี่
เขาคิดไว้ก่อนแล้วนี่
อ้าวผู้บางคนเขาใจบุญก็มีได้ท่านหมอ
อืม ยังว่าผมว่าแห่งดี
เพื่อไว้อะนะเพื่อเพื่อใจบุญเฮาก็เว้าบ่ได้
อืม อืมแต่นี่ แต่นี่เขาเป็นวันนี้กะเจ็ดเดือนแล้วก็ยังบ่มีผู้มาถาม
อ๋อ
บ่มีผู้มาถามโม่คู่กินชุกกินดิดนำกัน คนใกล้เทงไห้เทงนาผมเอาลูกเอาเมีย ข้าวปั่นนี่ เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเจ็ดเดือนบ่เห็นหน้าตามานั่นที่กลับมาเยี่ยมมาคอยกันแน่ อืม
ยันเขายากเวียกก็มี
ก็เออก็งอเวียกก็ทำอะไรกะ คนเขายุ่มกันก็ถามกันเอิ้นกันกะเวียกสำไรกะสลามาเบิ่งน้ำหมู่แน่ว่ะ
อืม
เฮาก็คือบ่ได้เป็นบ้าเป็นงอนะ เฮาก็ลักลี่อยู่กับเฮาแล้วนี่ซื่อกะ
บ่แม่นเขาบ่นับเจ้า
มา
บ่นับถือเจ้าเป็นหมู่แล้วบ่
มันเขาบ่นับอืมเขาบ่นับถือเขาป้าเขาทิ่มเบิดเลยนะอย่างว่า เฮาเป็นคนบ่มีเขาป้าเขาปล่อยเบิด
อืม
ใส่ได้
เขาเกลียด เขาเกลียดเฮาเป็นคนบ่มี
เกลียดเฮาเนาะ
อืม
เขาก็ช่างใจร้ายใจดำปานนั้น
อืมเกิดมามันอ่อนลงอะไร
ให้ก็พักหนึ่ง
อืม
พักหนึ่งยังบ่ปานติ
อืม
เอาแล้ว
สุดไปทางไหนก็สุดกุดทางนี้ก็สุดทางนั้นก็สุด ไปขึ้นมาพี่บอกให้หนีเลย ไปอยู่ไสชาวบ้านเลย
นี่ใส่ให้นี้
อยู่ใส่ข้านี่สองบ่อนแน่นี่หมู่ฟ้าตัวใส่บ้านทางเมืองแห้งสินี่ดูหมิ่นนินทาแห้งสิ ใส่ร้ายคัก มีบนอยู่บนเสาคักแน่ตกหล่นทำมะม่วงเอาซื้อสมัยล่มเอาซื้อกว่าไว้ ว่าหมู่เบิดลืมบ้านลืมเมืองเบิด
อืม
อืม
กลัวหมดทุกอย่างเนาะ
อืมกว่าเบิดทุกอย่างบ่มีอันเทพเขา
ว่ามะม่วงบ่ได้
อืมกว่ามะม่วงอีกแล้วบ่ อืม
เสียงหัวได้ก่อนอย่าพูดว่าบ่ว่ามันคือชีวิตคนมันคือหมักม่วง
กลัวมกม่วง
อืมชีวิตเฮานี่แบบนั้นลดตกหล่นไปว่านั้นใบสำมะโนโคก็บ่ได้มีไหน เออ
กลัวหมกม่วงเลยห่วย
อืม
มันเละเลยนะ
อืม นะ
มันสิซ้ำมันสิเน่าทีมซื่อๆเด้อบ่กอง
มันสุดเลยได้นี่มันสุด อืมควัดไปคิดไปคิดมาคิดทางใดก็บ่มาคว้าใจอะไรก็บ่มีเฮ็ดอะไรก็บ่ได้สิอยู่นี่ก็เขาบ่อยู่ มานี่ค่อยก็ มันก็สิสั่นไปเต็กบาดนี้
คือสั่นเนาะ
ยังยังสิจังกว่านี้บาดนี้นะนั่นแหละก็อย่าบอกว่าสิเป็นหยังก็อย่า นะ อืม
อืม
ตั้งใจได้ค่ะได้ตั้งใจบ่ได้แหละค่ะถือว่าจบ นะ
จบเหตุ
เออจบเหตุผล ตอนนั้นจำเป็นเอาก็ดี นี่จะโลกด้วยความจำเป็นอันนี้แหละเขานี่ด้วยความมันมัน ผู้ใดเหตุผู้ใดทำก่อนก็ย้อนแบบนี้แล้ว ว่าเขาเหตุไปมานะมันมันมันสุดแล้วหันมันมัน มันสุดแล้ว
อืม
เขาเหตุเขาทำได้นะ อืมคือว่าให้มันจบ นะ อืม เนาะ จะอยู่ใช้ฉันเจ้า นี่มันอยู่บ่
จักข้อยก็หาทางออกให้เจ้าบ่ได้คือกัน
อืม มันสุดแล้วดันเอาเบิดเอาเบิดได้จบเบิด
พี่น้องก็หมดแล้วบ่บัดนี้
เบิด อืม มันนี่มัน
หมด
เพิ่นนั่นแบบ ร้านแบบผัวมันเขาซื้อนี่มาเนี่ยผัวบ่ได้สิเว้าบาดนี้
แม่
แค่แม่นดินมูดินมังเออเว้าบ่ได้
แม่แม่
อันนี้เป็นผัวเขาซื้อโอ้ยเราเฮ็ดนี่พวกคนจะบ่ได้ได้บ่วะ แต่จริงเขาสิคิดว่านั่นบ่ได้บ่เขาก็บ่ฮู้นะเนาะเขาก็สิคิดเขานั่นเขาคิดว่านั่นเขาเฮ็ดมันน้อยแล้วเขาใจนี่
อืม
เขาว่าสิมั่งเฮือนจังซี่บ่ค่อยหนีไปมั่งประมาณนี้เขาคิด มันคนบ่จักทางแล้ว มันมีบ่อนเพิ่ง
เขา เขาคิดไว้ก่อนเนาะ
อืมบ่จักทางไป อ่า
เขาพูดว่า
อ่าต่อชีวิตเฮานี่
เขาพูดบอกให้เขาอยู่เลยเด้บัดนี้
อืมเออเออเขาเขาเขาบอกทางเฮาแล้วเด้เขาบอกทางเฮาหนีแล้ว
อืม เขาซี่เนี่ยแนะแนะแนะมาแนะ
เออ เออเขาเยื้องทางเฮาหนีเขาเยื้องทางเฮาไป เออ เขาเยื้องได้
เจ้าไป อยู่แสงสว่างก็ได้เจ้าก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
เจ้าสมมุติว่าเจ้าไปคันบ่มีแสงสว่างเลยคือว่ามืดมัวไปหมดแล้วเจ้า
มืดมัวไปเลยบาดนี้
เอาเจ้าคิดว่าเจ้าสิมีแสงสว่างอยู่บ่เจ้าคิดต่อไปเนี่ย
เออ เดี๋ยวนี้นะ
สมมุติว่าบ่ได้อยู่ในนี้อ่ะ
ขา
คาเลย
ขา
อยู่เลย
อืม
มันบ่มีเด้เนาะ
มันบ่มี
คัน คือว่าแล้วบ่มีนี่นี่ก็ อยู่ห้วยอยู่ห้องคือเขาว่ามันก็โพดอีก
มันไปบ่ได้แล้วอยู่อยู่ห้องป๊าดจ้ะ
มันเฮ็ดบ่ได้แบบนั้น แต่เฮ็ดแบบนั้นเขาก็สิ
อืม
บ้านอันนี้นะเขาชาบ่ได้ว่าแต่บ้านนี้
อืม
แม่นแล้ววะ
อืมอืม
ข้อยว่าบ่ได้แม่นแต่บ้านนี้เขารู้จักเจ้า
อืม
ข้อยว่า ตั้งแต่ทางคนฮอดทางพี่แท้
นะจะไปพบจังเป็นเนาะนี่ไปเห็นจังพ่อเนาะ เออ คู่มือนี้มีแต่แมงอีแมงว่างห้องย่อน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 โอ้โห อืม จากทางเดิน จากทางเดิน
จากทางเดิมจากทางไปเลยเนาะ หาทางออกบ่ได้ มืดมัวไปหมด เหมือนกับ เฮามองบ่เห็นหุ่งบ่เห็นหนทางเลยนะบัด
อืมเคยมีบอลอยู่นี่ไปนะ
แปลว่าเจ้าก็มืดหนทางไปแล้ว
หมด สิฮุบผ้าไปตามป่าโอ้ยขอนำไม่ได้แล้ว
แต่ ความหวังเจ้าก็
อืม
บอนฮัดกับบอนนี้เท่านั้นเอง
บ่นำนี่อืม
กันหมดในนี่นี่เขาแห้งว่าใส่ชับ
อืมอืมพอได้พัก เว้าใช่แน่นะหันก็เขาบ่อยู่นี่เขาบ่อยู่คนสุดเลยจะมันเฮ็ดเป็นร้อยหมอนี่มันบ่มีเพียงได้หนึ่ง ปัดแห้งที่บาดนี่แห้ง อ่อน บ่บ่จักแนวนะ
แทงใจดำช้ำเนาะ
อืม
เอาแล้ว
เป็นอะไรอ่อนแฮงบ่ได้เนี่ย
แทงแทงใจดำท่านหมอช้ำนอนอักลากเลยเลยพี่น้อง
บ่ไหวแล้วบ่ รู้สึกบ่ไหวบ่ท่านหมอ
อืม บ่ไหวแล้วข้อยบ่ไหว บ่ไหว อืม เมื่อยเอาซื่อ อืม
เอาแล้วพี่น้องรู้จักว่าแย่แล้วพี่น้องตอนนี้
อืม
ท่านหมอ การหนักเลยพี่น้องเลย
อยู่ตนอยู่ดอกท่านหมอก็ได้ อาชีพจะได้ได้เนาะ คนเฮา
นับสิบบุลุกเลยบาน บ่ได้หาแต่ว่านับสิบนับหนึ่งยังบ่ลุก เฮ็ดไปจัง
เบิ่งเจ้าคำ
ระเบิด
อืม
ตอนแรกสินอนรับอยู่บ่แบบนี้นะ
บ่นอนแน่นอนบ่ได้
อ่าบ่นอนเจ้าจีนได้ไหนจ้ะ นั่งคิด
ค่ำค่ำอยู่ลงหาเฉพาะ
อ๋อลงปรึกษาก่อนเนาะ
เออเมื่อเมื่อนั่นแหละก็ให้เพิ่นฮู้ก่อน อืม
อืม
นั่นแหละก็ขอ ขอให้เพิ่นฮู้ก่อนเห็นก่อน อืม
มีปัญหา
อืมให้เพิ่นอืมอืมอืมให้เพิ่นฮู้ให้เพิ่นเห็น
ทางออกช่วยกันบ่
เห็นอะไรก็จะได้เพิ่นสิว่าเฮาบ่เว้าหยังนำเพิ่นสิเสียใจให้เนาะ แต่เฮาเฮ็ดไปโลดทำไปโลดงานหยังก็ได้ ให้เพิ่นฮู้นำเฮาเนาะ ให้เพิ่นฮู้นำก่อน แล้วก็อดเอาก่อนนะเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นฮู้หาทางออกนำ ก่อน
ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม
หมด หาทางออกบ่ได้เรา
ไอ้เนี่ยแต่เธอข่อยมาจอบเนาะ
อืม
ฉันบ่มาจอบนั่นแล้วเจ้า
แล้วไหน มาให้กำลังใจยังยืนยาวหลายมื้อหลายวันเนาะ อยากให้มาแล้วอยากให้มาขอมือแล้วมาให้กำลังใจนะ ตอนนั้นแล้วก็จะว่าขอนำพอให้มีชีวิตชีวาอยู่ไปทั้งหมด ไปฮะนะ นะ มือเขาอยู่ผู้เดียวเขาบ่คืดสั้นได้บาทนี่ คืดสั้นบ่ว่าเฮาบ่มีบ่อยู่บนเสา อืมมันคืดไปเบิดได้คน